บอกรายละเอียดว่าข้อสอบอะไรบ้างมันอยู่หลักสูตร เรามาแฉกันเต็มๆเลยนะครับ เปิดสไลด์ต่อไปครับ กล้องจุลทรรศน์สำหรับการวิจัย เช่น กล้องแบบจอมืด phase contrast fluorescence ผมพูดตามตรงนะ ผมเรียนจบแพทย์ผมยังไม่เห็นกล้องพวกนี้เลย ผมไปถามคนจบปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิต เอกชีววิทยา เฮ้ยเฮ้ยเอ็งเคยเห็นป่าวะ fluorescence microscope ไม่เคย กูรู้แต่ว่าต้องใช้ ยู วี ย้อม มาตอบผมแค่นี้
เพราะเพราะอาจารย์จบแพทย์ขอนแก่นหรือเปล่า
โอ้โห
มันอยู่ต่างจังหวัดนะ
ไม่ไม่เกี่ยวเลยครับ ผมว่าแพทย์ขอนแก่นนี่พอๆกันทุกสถาบันนะครับ
อ๋อครับโอเค
แล้วก็เรื่อง cell communication เรื่อง gap junction ไม่เคยไม่เคยมีในในในแบบเรียนสสวท มีอยู่หนึ่งข้อรอบล่าสุด สไลด์ต่อไปครับ ปฏิกิริยาระหว่างยีนนี่ชอบมาก เป็นข้อสอบ genetic เป็นข้อสอบพันธุศาสตร์ ระดับปริญญาโท ปริญญาตรีปีหนึ่งไม่มี ผมเรียน Basic Biology ตอนผมอยู่ปีหนึ่งไม่มี Epistasis ปฏิกิริยาระหว่างยีนออกมาสามรอบแล้ว แล้วก็เรื่อง Y-linked ยีนขนหูยาว อันนี้ผมเคยเคยตอนที่ผมไปสอนให้ Tutor Channel เนี่ย ผมเคยเอาไปแฉแล้วก็เอาหนังสือสสวทมาเลยนะครับ เปิดหาเลย Y-linked ยีนอยู่ไหน ถ้าเจอนี่โอ้โห สนุกก็ไม่เจอ อ่ะสไลด์ต่อไปครับ ปัญหาเหล่านี้ผมก็เคยคือเคยคุยส่วนตัวกับศาสตราจารย์ดรอุทุมพรโดยตรง ผมก็บอกเลยว่าข้อสอบข้อนี้เป็นอย่างนี้ คนออกข้อสอบเฉลยผิด คนออกข้อสอบคิดแบบนี้ ซึ่งการคิดแบบนี้มันผิด มันต้องคิดแบบนี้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  ผมก็บอกไปเป็นจุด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 แล้วผมก็วงเลยนะ ตรงนี้ผิด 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 แล้วเขาก็แล้วเขาก็ตอบกลับผมมาว่า ก็ฉันจะเฉลยแบบเนี้ย แล้วผมก็ตอบกลับไปอีก ก็ไม่ได้รับคำตอบ แล้วบางข้อที่ออกเกินหลักสูตรนะครับเปิดหน้าต่อไปครับ ข้อที่ออกเกินหลักสูตรเนี่ย ผมก็เคยบอกไป แล้วเขาก็ชี้แจงกลับมาว่า นักเรียนควรจะหาได้ในหนังสือที่ไม่จำเป็นต้องอยู่ในแบบเรียน ไม่จำเป็นต้องอยู่ในหลักสูตร ผมถามหน่อยว่าเนื้อหาที่ชีววิทยาออกเนี่ย ที่เกินหลักสูตรเนี่ย บางเล่มนะครับ อย่างชีววิทยาถ้าเกินระดับมปลายไปเป็นระดับมหาลัยเนี่ยเขาก็อ่าน biology เป็น basic อย่างอ่าน Campbell and Rich ก็ในบางทีใน Campbell ก็ไม่มีนะครับ ต้องต้อง advance ขึ้นไปเหนือกว่าระดับ Campbell บางครั้งเนี่ยออกในเท็กซ์แพทย์บางเล่ม ผมเห็นแล้วผมยังตกใจเลย เอ๊ะนี่ข้อสอบวัดอะไรอะวัดให้นักศึกษาแพทย์ปีหกสอบเพื่อจะเอาใบประกอบโรคศิลป์เหรออขอสไลด์ต่อไปครับ ผลที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็อันนี้เดี๋ยวจะบอกเลยก็คือ เป็นผมผมเป็นโรงเรียนแพทย์ผมเห็นข้อสอบเห่ยๆผมพูดตรงๆนะครับข้อสอบเห่ยๆข้อสอบที่วัดอะไรไม่ได้เลย เอาเอาจะวัดเข้าแพทย์ แต่เอาวิชาที่ไม่ใช่แพทย์มาวัดเนี่ย โรงเรียนแพทย์ต่างๆ ก็เลยรวมหัวกันแล้วบอกว่า ข้อสอบนี้ไม่เอา ก็จัดสอบกสพทขึ้น และยังไม่จบครับก็ทำให้เกิดการรับตรงของมหาลัยแพทย์ต่างๆอย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะครับผมจบแพทยศาสตร์มหาลัยขอนแก่นเนี่ย คณะผมเป็นคณะแรกที่รับตรง เอ็ม ดี เอ็กซ์ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงระบบที่ไม่สามารถคัดเด็กได้แล้วก็รับ เอ็ม ดี เอ็กซ์ แล้วก็ทำให้มีการสอบโดยบอกว่าทุกคนในประเทศถ้าได้เกิน สามจุดห้า เรียนแผนวิทย์คุณสอบ เอ็ม ดี เอ็กซ์ ได้หมด ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันสอบ เอ็ม ดี เอ็กซ์ ก็คือ ทุกคนนักเรียนม.ปลายที่คิดว่าตัวเองจะมาสอบมาลองสนามสอบเป็นหมื่นคนแห่กันไปขอนแก่นขอนแก่นเคยเป็นเมืองเงียบๆพอวันที่มีสอบ เอ็ม ซี เอ็กซ์ โรงแรมทุกโรงแรมแม้กระทั่งพูแมนยังเต็ม ทุกคนดีใจมากแล้วก็แล้วก็มาคุยกับผมว่านี่เป็นการสร้างเศรษฐกิจของขอนแก่น
อืม
คณะผมก็มีรายได้จากการจัดสอบเก็บคนละพันสอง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 ผมว่าปีหนึ่งคณะผมได้ประมาณสิบยี่สิบล้านเป็นเหมือนเงินกินเปล่า ซึ่ง ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องปัญหาเรื่องการสอบตรงนักเรียนก็ต้องมาวิ่งไปสอบผู้ปกครองก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายผมถามบางคนเนี่ยอย่าง ผมมีคนรู้จักเป็นอาจารย์ภาคภาคกุมารอยู่สงขลาก็โทรมาพิษพิษขอนแก่นเนี่ยไปนอนที่ไหนดีอ้าวอาจารย์จะมาทำไมอ่ะอ๋อพอดีลูกลูกลูกจะมาสอบ เอ็ม ดี เอ็กซ์ นั่งเครื่องบินสองต่อหาดใหญ่กรุงเทพกรุงเทพขอนแก่น อ่ะค่าเครื่องบินอย่างเดียวก็ห้าหกพันไปกลับก็หมื่นหนึ่ง ผมผมไม่คิดว่าระบบแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นสิ่งที่สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นคือมีการสอบกลางครั้งเดียว แล้ววัดได้ทุกอย่าง ตั้งแต่แผนวิทย์แผนศิลป์วิชาเฉพาะทางอย่างพวกวิชาออกแบบวิชาทุกสิ่งทุกอย่างควรจะวัดได้หมดในข้อสอบเพียงการสอบเพียงครั้งเดียว
อ่า
และไม่ควรจะมีการสอบตรงขอสไลด์ต่อไปครับ
ฮะเดี๋ยว เดี๋ยวประเด็นนี้ประเด็นลงรายละเอียดตรงนี้ที่อาจารย์พิษเกริ่นไว้เนี่ยครับเดี๋ยวเราก็จะไปเจาะกันตอนใกล้สุดท้ายตอนจบนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะเปิดโอกาสให้ให้นักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองได้ซักถามด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วไอ้สอบตรงเนี่ยเป็นยังไงแล้วจริง Admission ในอนาคตควรจะเป็นไงด้วยนะครับอ่าอาจารย์พิษยังมียังมีข้อสอบต่อใช่ไหมฮะ
เอาขอ ขออีกนิดเดียวครับเรื่องของกสพท
ครับ
ผม ผมเก็บทุกอย่างมาเป็น treasure มานานมากกสพทที่สอบระบบใหม่เนี่ยวัดความถนัดแพทย์ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมเปิดความถนัดแพทย์ผมก็ตกใจ จริยธรรมทางการแพทย์ ออกมาเลยถ้าคนไข้เป็นอย่างนี้ถ้าคุณทำคนไข้ตาย คุณจะพูดคนไข้ยังไง แล้วคิดคะแนน สามสิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยว
แล้วเป็น
ทำคนทำคนไข้ตายแล้วจะพูดกับคนไข้ได้ยังไงมันตายไปแล้วนะครับ
คือคือเขาต้องอธิบายญาติอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องอธิบายญาตินะอ่า
ซึ่งข้อสอบพวกนี้มันมันมันไม่ใช่สำหรับระดับม.ปลายครับอาจารย์
นึกว่าหมอต้องตายตามไปคุยกับเขา ไม่ใช่นะ
มันเป็นมันเป็นข้อสอบจริยธรรมทางการแพทย์ซึ่งตัวผมเองอ่ะผมก็เรียนวิชา medical ethics ตอนปีสามเนี่ยผมพูดตรงๆผมผมยังตกเลย ซึ่ง
นี่ก็ถึงไม่ให้เขาถึงไม่ให้อาจารย์เป็นแพทย์เนี่ย
วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์เขาวัดที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสไลด์ต่อไปครับ ซึ่งเขาคิดฟิสิกส์เคมีชีวะเนี่ยเท่ากัน เก้าจุดสามสาม ผมถามหน่อย คุณคิดว่าแพทย์เนี่ยใช้ชีวะกี่เปอร์เซ็นต์ในวิชาชีพ วัดผม เก้าเปอร์เซ็นต์ คณิตศาสตร์วัดผม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คุณคิดว่าผมเป็นแพทย์เนี่ยผมจะมานั่งเขียนสมการหาโดเมนหา range เวลาตรวจคนไข้ไหม ผมไม่รู้ไหมว่า A union B วงเล็บ complement เท่ากับอะไร blah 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 คนไข้ผมจะตายไหม ผมจะผ่าคนไข้ไม่ได้ไหม ก็กลายเป็นว่ามีการวัดซึ่งไม่ตรงจุดขนาดขนาดแพทย์ไปรับเองนะยังไม่ตรงจุดเลยขอสไลด์ต่อไปครับ ประเด็นที่เกิดขึ้นอันนี้เป็นประเด็นหลักเลยแล้วผมเป็นห่วงมากผมเป็นห่วงรุ่นน้องผมมาก นักศึกษาแพทย์คุณภาพต่ำลงมาก อาจารย์ตั้งแต่ภาคคือผมจะสนิทกับอาจารย์หลายคนตั้งแต่ภาคชีวเคมีภาคสรีรวิทยาไปจนถึงภาคคลินิกภาคเด็กภาคสูภาคศัลย์ มาด่าผมบอกว่า พิษหรือสอนเด็กม.ปลายอะไรอ่ะ คือคืออาจารย์ทุกคนจะรู้ว่าผมสอนที่ที่ขอนแก่นหรือสอนภาษาอะไรอ่ะเด็กเข้ามาทำไม basic science แย่อย่างเงี้ยอ้าว แล้วก็ผมก็ได้รับฟังมาว่าบางคนเนี่ย ไม่มีชีวะในในหัวเลย เหมือนกับว่าเรียนมาทุกวิชาก็อย่างถ้าสมมตินะครับผมเอาง่ายๆเอาเด็กศิลป์แบบระดับโคตรเทพ อังกฤษเต็ม คณิตศาสตร์เต็ม พื้นฐานซึ่งไม่ได้วัดชีวะเลยเกือบเต็ม แล้วทุกอย่างเกือบเต็มหมดยกเว้นวิทยาศาสตร์ศูนย์อ่ะ คุณจะได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ติดแพทย์แน่ๆมันจะวัดอะไรได้ครับ ประเด็นปัญหานี้มันก็จะทำให้เกิด วิกฤตทางวิชาชีพของของพวกผมในอนาคตใช่ไหม
อืมประเด็นที่อาจารย์พิษทิ้งไว้นี่น่าสนใจ จริงๆแล้วเนี่ยครับ ถ้าอาจารย์พิษได้อ่านบทความบ้างจะเห็นเลยครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยสภาวิชาชีพเขาเองนะครับเขามีการขอคะแนนน้ำหนักส่วนนี้เพิ่มนะครับ อย่างของคณะวิทยาศาสตร์จุฬาเองในที่ประชุมมีข้อมูลออกมาชัดเจนว่าเขาขอเพิ่ม ที่แพทสองเนี่ยให้คะแนนสูงขึ้น ปรากฏว่าที่ประชุมของทปอไม่ยอม นะครับเพราะฉะนั้นบางทีบางครั้งผู้ที่มีอำนาจโดยตรงเนี่ยแต่ว่าไม่ได้สัมผัสกับนักศึกษาโดยตรง บางทีบางครั้งผมว่าน่าจะ ฟังคนที่เขาอยู่ในอาชีพแล้วเขาคลุกคลีอยู่กับเด็กนะครับนะเพราะฉะนั้นประเด็นที่อาจารย์พิษพูดไว้นี่เดี๋ยวก็ฝากเป็นประเด็นเดี๋ยวเราอาจจะลงลึกกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ขอ
อาจารย์ยังมีอะไรอีกไหมครับ
ขออีกนิดหนึ่งครับ และสุดท้ายนะครับ กวดวิชาจะไม่ได้จบแค่ม.ปลายแล้วนะครับ ตอนนี้ จะต้องมีการกวดวิชาเพื่อสอบ National License ของแพทย์ปีสามแล้วนะครับ ถึงกับมีมีคำเชิญให้ผมไปสอน National License ซึ่งซึ่งผมไม่ได้รับคำเชิญเพราะว่าเป็นเนื้อหาปีหนึ่งปีสองปีสามซึ่งผมคิดว่าบางครั้งผมก็ลืมไปละ ก็กลายเป็นว่า Basic Science ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญสำหรับการเรียนแพทย์ มันได้หายไปแล้ว มันได้กลายเป็นว่าวันนี้กินข้าววันศุกร์เลี้ยงวันเกิดคุณแม่ปูผ้าปูโต๊ะสีอะไร
อืม
มันได้กลายเป็นว่า เป็นข้อสอบประหลาดมหัศจรรย์พิสดารพันลึกมากมาย ข้อใดไม่เข้าพวก ซึ่งไม่บอกเกณฑ์การวัดอย่างของพี่แนนอย่างของพี่แนนอังกฤษมีข้อใดไม่เข้าพวกของผมก็มีวัฏจักรในข้อใดไม่เข้าพวกซึ่งเราสามารถมองได้เป็นสิบแบบแล้วสามารถเฉลยได้ทุกข้อ แล้วกับข้อสอบซึ่งมีการรับตรงอีกเยอะข้อสอบรับตรงเนี่ยผมบอกได้เลยบางครั้งก็ไม่ได้มาตรฐาน อย่างผมไม่ได้ไม่ได้ว่ามหาวิทยาลัยตัวเองนะครับ ข้อสอบรับตรงมขข้อสอบชีววิทยา หนึ่งไมโครเมตรเท่ากับกี่มิล อย่างกับข้อสอบมต้นครับ ยังไม่จบนะครับ มีข้อสอบรับตรงตลกที่สุดครับออกข้อสอบ ข้อสอบชีวะ ข้อที่เก้าสิบสี่มขปีห้าสอง อันนี้ต้องถามอาจารย์ปิง การประชุมโลกร้อนปีสองพันสอง อะไร World Summit บลาๆจัดที่เมืองใด สองพันสอง ออกข้อสอบปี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 อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วให้ตอบโจฮันเนสเบิร์ก เด็กๆจะไปรู้ได้ไงเด็กเขา
ข้อสอบ ข้อสอบตรงเข้าแพทย์
เขาข้อสอบตรงเข้าแพทย์เนี่ยแหละครับแล้วก็เหมือนกับว่าพืชในข้อใดไม่ใช่พืชพื้นเมืองไทย หนึ่งมะเขือเทศสองพริกสาม เอ่อพืชพื้นเมืองไทยมะเขือเทศพริกมะละกอ แล้วก็ตะแบกอ่ะเป็นพวกคุณพวกคุณจะตอบอะไร
คือ คือจริงๆแล้วผมว่า คณะกรรมการที่ออกข้อสอบเขาคงจะคิดคิดอัน advance พอสมควรนะครับว่า เผื่อให้ว่าสำหรับนักเรียนที่เข้าไปเรียนแพทย์แล้ว ถ้าเรียนไม่จบ มันจะได้คิดต่อได้ว่าอ๋อจะไปทำอะไร นะฮะ ถามเกษตรก็จะ retire จากแพทย์ไปอ้อไปเข้าคณะเกษตรต่ออะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เขาคิดอย่างนั้นหรือเปล่าอาจารย์ไม่ได้มองเขามึง
คือคือคือผมไม่ไว้ใจกับการที่จะให้มีการสอบตรงเยอะแยะครับผมไม่เชื่อว่าข้อสอบตรงที่คุณจะมาวัดผมว่ามีมากกว่ายี่สิบคณะ
อืม
ยี่สิบรอบที่สอบตรง
ครับ
ข้อสอบยี่สิบรอบจะมี standard เท่ากันหมดผมไม่เชื่อเป็นไปไม่ได้
ครับ